ถอยเลยครับ ถอยเลย
บันทึกภาพไปเลยนะ ตอนนี้บันทึกภาพไปเลย เพราะว่าไฟเราจะฉายให้เป็นระยะเวลาไม่นานนะ ใครบันทึกภาพได้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลนะ
ครับ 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 ผมบอกอยู่
นิมนต์หลวงพ่อนะครับ นิมนต์หลวงพ่อที่เขาอยู่ก่อนครับ บันทึกภาพนะ บันทึกภาพ วันนี้ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อพระครูสิริธีรวัฒน์นะครับ ผู้รักษาการเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ และคณะศิษย์ได้เป็นเจ้าภาพไฟในค่ำคืนของวันนี้ เป็นปัจจัย 65,000 บาทนะ ญาติโยมก็อนุโมทนาสาธุการเด้อ ตอนนี้ไฟกำลังเดินไปเรื่อยๆ นะ ให้เราบันทึกภาพ ตอนนี้พระที่ทำก็จะ
รอบบ่ฮอดพี่นี่ ครับ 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 เฮ้ย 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 เฮ้ย
ถอยครับ ลงออก ลงออกครับผม
อย่ามาสวนกันสิคะ
สวนอะไร
อย่ามาสวนกันสิคะ เศรษฐี
ใน บัดนี้นะครับได้เวลาประชุมเพลิงพระเดชพระคุณหลวงพ่อขอกราบพัฒนาหลวงพ่อพระครูสิริศิรวัฒน์ รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ และหลวงตาพระครูภาวนากิจจาธร รองเจ้าคณะอำเภอตะพานพระศรีวชิระบัณฑิต เลขานุการเจ้าคณะภาค 10พระครูปริยัติวีราภรณ์ นะครับพระครูสิริสมาจารคุณพระครูปิยวรธรรมนะครับพระครูปลัดสุวัฒนสิทธิกุลนะครับที่มนต์จุดไฟประชุมเพลิง นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อในบัดนี้ครับ
มโน วิญญาณ ธาตุ ยะ สัมปยุตตกา จ ธัมมา มโน วิญญาณ ธาตุ ยะ สัมปยุตตกา นันจา ธัมมา นังอนันตรปัจจเย นะปัจจโย ภเวมา ปุริมา อกุศล ธัมมา ปัจฉิมา นังปัจฉิมา นังอกุศล นัง ธัมมา นังอนันตรปัจจเย นะปัจจโย ปุริมา ปุริมา กุศล ธัมมา ปัจฉิมา นังปัจฉิมา นังอภย กตา นัง ธัมมา นังอนันตรปัจจเย นะปัจจโย ปุริมา ปุริมา อกุศล ธัมมา ปัจฉิมา นังปัจฉิมา นังอกุศล นัง ธัมมา นังอนันตรป จเย นะปัจจโย ปุริมา ปุริมา กุศล ธัมมา ปัจฉิมา นังปัจฉิมา นังอภย กตา นัง ธัมมา นัง อนันตรปัจจเย นะปัจจโย ปุริมา ปุริมา ธัมมา ปัจฉิมา นังปัจฉิมา นังอกุศล นัง ธัมมา นังอนันตรปัจจเย นะปัจจโย ปุริมา ปุริมา อภย กตา ธัมมา ปัจฉิมา นังปัจฉิมา นังอกุศล นัง ธัมมา นังอนันตรปัจจเย นะปัจจโย เย สัง ธัมมา นังอนันตรปัจจเย นะปัจจโย ปัฏฐ นติเจตเจตสิกา ธัมมา ติ เต ธัมมา เต สัน ติ สัง ธัมมา นัง อนันตรปัจจย นะปัจจโย
ฝั่งทางนี้ฉีดน้ำใส่โดมไว้หน่อยนะ ฉีดน้ำใส่โดมไว้หน่อย ฝั่งทางนี้ฉีดไฟกันไว้เลย ฉีดใส่หลังคาโดมด้วยนะ
ทราบว่าตอน หลังจากสวดยอดมุกแล้วพระเดชพระคุณจะสวด ภุมมา พระเดชพระคุณท่านจะสวดเองท่านว่า ขอไมค์ให้พระเดชพระคุณด้วยนะครับ ติกา นังเทวา นัง สัทธังสุตวันตวเตงสา เทวา สัตตมนุสสา เวนสุ ง ตาวติงสานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ยามัง เทวัง สัทธมนุสสาเวสุง ยามานัง เทวานัง สัทธัง สุตวัง ตุสิตา เทวัง สัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา
ทุกหัวใจของบรรดาศิษยานุศิษย์นะครับ ต้องประกาศอนุโมทนาและขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับพิธีการนะครับ พิธีพระราชทานเพลิง พระเดชพระคุณพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับ ทุกสิ่งอย่างที่ร่วมด้วยช่วยกัน ถือว่าน้อมคารวะบูชาพระคุณของพ่อด้วยหัวใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป้ายชื่อที่ยิ่งใหญ่นะครับ ที่พ่อเราจดจารึกในหัวใจ ก็ทราบว่าเป็นลูกศิษย์ผู้สำคัญนะครับ นั่นก็คือหลวงพ่อพระครูสิริศีลวัฒน์ รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เป็นเจ้าภาพ พร้อมกับพลุที่สวยงาม ตรึงตาตรึงใจ จดจำอยู่ในความจารึกของพุทธศาสนิกชน และก็บรรดาศิษยานุศิษย์ที่ยังคงตั้งตาส่งพ่อผู้ยิ่งใหญ่กลับคืนสู่สรวงสวรรค์ เพื่อที่จะมองลงมาดูทุกความสำเร็จและความเป็นไปของลูกศิษย์ลูกหาพุทธศาสนิกชนที่ศรัทธาชื่นชมในพระเดชพระคุณท่าน ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยัง มดงานที่สำคัญนะครับคณะสามเณรวัดบ่อชะเนงทุกรูปนะครับขออนุญาต นิมนต์มาประชุมที่โดมนะครับขณะนี้เลยนะครับ ท่านสามเณรวัดบ่อชะเนงนะครับเพื่อที่จะรับมอบซักซ้อมทำความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ที่จะต้องร่วมกันปฏิบัติในลำดับต่อไปนะครับท่านสามเณร วัดบ่อชะเนงของเราประชุมกันที่บริเวณมณฑลพิธีโดมแห่งนี้ขอกราบนิมนต์ครับ ครับพี่น้องที่เคารพครับบ่อชะเนงนั้นใช่จะสิ้นคนดี นะครับเมื่อพ่อของเรา จากไป ก็ยังคงมีภาระงานที่ให้กับลูกหลานผู้สืบสานสายใยสายสัมพันธ์ นะครับก็ต้องเป็นกำลังใจและเทิดทูนคุณพ่อ สืบสานต่อด้วยท่านพระครูปริยัติวีราภรณ์นะครับรักษาการ เจ้าอาวาสแล้วก็ ทำหน้าที่เป็นเจ้าคณะอำเภอลืออำนาจนะครับจะคงสืบสานปณิธานนั้นยิ่งใหญ่ของพ่อเราต่อไป นะครับบรรดาศิษยานุศิษย์ ที่ กระจัดกระจายออกไปเผยแพร่เผยแผ่คุณงามความดีบารมีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อในทุกสารทิศและทุกมุม ของโลก ที่เปิดโอกาสให้บรรดาศิษย์เหล่านั้นได้ไปประกอบสัมมาอาชีพ สร้างคุณงามความดี ก็จักคงรำลึกถึงบ่อชะเนงแห่งนี้ โพนแพงแห่งนี้แสนสุขแห่งนี้ ที่เคยให้เลือดเนื้อ ชีวิตจึงมีวันที่ยิ่งใหญ่ นะครับ สาธุ
ทเวสังวัคระสานิอธิคันธานิปฏิปนการเสนะ ตถาปรมาตัสสะ อัตถมังอินังวารเสนะปนะ